จังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบพิธีขอขมา กันตอ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานพิธีขอขมา กันตอ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเริ่มมาจากพระบรมราชานุสาวรีย์บุตรและจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากนั้นเดินทางไปกันตอส่งน้ำศาลเจ้าพ่อข้อมือเหล็กศาลเจ้าแก้วเมืองมาศาลเจ้าเม อิงเจ้าพ่อเมืองแข่และอนุสาวรีย์พระยาสิงหนาถราชาตามลำดับ จากนั้นเดินทางไปขอขมาและส่งน้ำขอพรพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเริ่มจากเจ้าคณะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนและพระครูปัญญาศีลวัดเจ้าอาวาสวัดปก หาบ้านใหม่ จังหวัดแพร่จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรหลักสูตรข้อควรระวังในการจัดซื้อจัดจ้างและ การบริหารสัญญาที่เป็นเหตุให้ต้องรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐเพื่อป้องกันการทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมอมรรักษ์อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นางสาวอัดฟ้าก้อนทองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดแพร่เพลินประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรหลักสูตรข้อควรระวังในการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารสัญญาที่เป็นเหตุให้ต้องรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อป้องกันการทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานจังหวัดแพร่โดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดแพร่จัดขึ้น จังหวัดลำพูนประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัดเกษตรกรได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศภัยแล้งรวมถึงฝนฟ้าอากาศแปรปรวน นายอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัดจังหวัดลำพูนครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหริภุญชัยชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลำพูนโดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมที่ประชุมมีการรายงานสถานการณ์พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ จังหวัดลำปางการประชุมคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า คพรฟ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกานายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า คพรฟ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางครั้งที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง